ก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ดีใจแล้วก็ภูมิใจจริงๆนะครับ ที่น้องๆเต็มที่แล้วก็ดูไลฟ์อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะมีงานอย่างอื่นต้องต้องทำในช่วงเช้า รู้สึกได้ว่าการที่เขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอ่ะเวลามันออกมาแล้วมันมีความเป็นครีเอทีฟสูงมาก แล้วก็ผมจะเอาจุดขายจุดนี้ไปพัฒนาต่อในปีหน้านะครับ ว่าเราจะทำเป็น festival อะไรดี เพราะว่าผมถือว่าเป็นการทุ่มเทของทุกคน ทุกคนน่ารักมากจริงๆ ไม่ว่าจะมาถูกมาแพงแต่ก็แรงทุกคนครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเป็นคลิปไวรัลแบบหลายคนมากเลยมิสแกรนด์ปีนี้
อ่าตอน ตอนนี้ได้ข่าวว่าระยองมอเตอร์ไซค์นี่เป็นเป็นหมื่นแชร์
เออ
แล้วก็ขึ้นหัวเขียวหัวเหลืองหัวแดงหมดแล้ว ตอนนี้เอาไปโพสต์เป็นภาพข่าวก็ขอบคุณนะครับ ที่เมตตาน้องๆด้วย ผมว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ต้องการการประกวดอย่างเดียว ที่นี่ต้องการให้แสงกับทุกคน ซึ่งน้องก็สามารถเอาแสงตรงนี้เอาเครดิตตรงนี้ไปใช้ในการทำมาหากินในอนาคตได้ครับ
อืมอันนี้พี่วัดหลังจากนี้น้องๆจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก็เอาเราจะอยู่กับเราจนถึงวันที่สามสิบนะฮะเราถึงจะให้ออกจากโรงแรมนะครับ อย่างวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเป็น orientation นะครับ ในแต่ละแผนกก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องสัญญาถึงเรื่องข้อตกลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีอิงฟ้ามีชาลอตมาต้อนรับอย่างเป็นทางการข้างบน แล้วก็เย็นนี้ก็จะมีทานข้าวกับคนที่ได้โหวตสูงสุด นะครับ ก็คือสิบคนทานข้าวกับผมแล้วก็อิงฟ้า แต่ส่วนชาลอตนี่เดี๋ยวเขาเสร็จจากงานไลฟ์นะที่รับจ้างขายของ ถ้าทันก็จะมานั่งทานข้าวด้วยครับนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะกิจกรรมเยอะแล้วก็วันต่อไปก็จะแข่งร้องเพลงนะฮะ
แล้ว
Rising Star ที่หาหมอลำครับ
ค่ะพี่วัดค่ะแล้วเอ่อกิจกรรมระหว่างเก็บตัวมันจะมีการแบบขายของยังไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบแฟนนางงามก็แบบอันนี้มานิดนึง
ขายของ ขายของก็แฟนนางงามก็เตรียมเงินไปซื้อแล้วกันนะฮะ ไม่คือดูแกรนให้เป็นแกรนอย่าทำให้แกรนต้องเหมือนเวทีอื่นเพราะว่าการที่เป็นแกรนเรามีเงินใช้แล้วเรายืนอยู่บนลำแข้งตัวเองผมผมอยู่ถึงตรงนี้ผมอยู่ในวงการบันเทิงมายี่สิบห้าปีจนผมต้องถอยออกมา
อืม
<coughs> ทุกวันนี้ งานเยอะแค่ไหนผมยังต้องขายของเพราะผมยืนอยู่บนจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาไม่ต้องรอให้ใครมาให้นะครับสามารถทำได้นิดๆหน่อยๆก็ต้องทำทำให้ดูเป็นแบบอย่างครับเพราะฉะนั้นการขายของถือเป็นหนึ่งในกิจกรรม
อืม
ถ้าสมมุติไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากเปิดโอกาสให้คน การขายของคือการเพิ่มทักษะเพิ่มรายได้เพิ่มแฟนคลับครับ
พี่วัดค่ะแล้ว
พอแล้วรู้แล้วจะมาถามเรื่องนี้กัน
เออนิดนึง
<coughs> ไม่ไม่ชมจังหวัดต่างๆแล้วเขาสวยยังไงเขาดียังไง
น้องๆเขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
มากเลยค่ะวันนี้พี่วัด
เหรอฮะ
เออ
ตัวเต็งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
อ่ะ เอา เอานิดนึงครับพี่วัดอันนี้ถือว่าเป็น signature ของแกรนด์เลยใช่ไหมคะกับการเก็บตัวที่แบบรู้จัดเต็มอะไรอย่างนี้เลย
มันคือตอนนี้มันมาถึงคำว่ามากกว่าคำว่าประกวดนางงาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปลี่ยนบริบทความคิดกับแกรนด์ดูแกรนด์ให้เป็นแกรนด์ทุกอย่างต้องเต็มทุกอย่างต้องเยอะ ทุกอย่างต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมี signature เป็นของตัวเองทุกอย่างต้องมีความสามารถและต้องมีลูกค้าที่ยอมซื้อได้ยอมที่จะแบบอุดหนุนน้องได้ว่าเอ้ยไปเป็นพรีเซนเตอร์นะไปไลฟ์ขายของนะไปถ่ายภาพนิ่งไปรีวิวได้นี่คือจุดประสงค์ของเราเพราะฉะนั้นสวยภาพนิ่งไม่มีเงินไม่ใช่แกรนด์ครับ อ่าถามถามรู้แล้วอยากถาม
อ่ะเข้าเลยก็ได้ค่ะไม่ต้อง
เข้าเลยเข้าเรื่องเลยค่ะพี่
ไม่ไม่
วนกลับมาอีก
วัดค่ะ
ไม่ถามสักคำเลยว่านอนหลับไหม
โอเค พี่วัดนอนหลับไหมคะเมื่อคืนหลังจากที่ไลฟ์เสร็จค่ะ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ก็ดูกระแสจนถึงตีสอง
ค่ะ
ก็แล้วก็นอนหลับไป ก็ตอนก็ตอนเสร็จแล้วมันก็จะเที่ยงคืนแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ แล้วก็หลับไปแล้วมาตื่นตอนเกือบตีสี่
ค่ะ
นะฮะจะเข้าห้องน้ำพอกลับมาถึงนอนไม่หลับมันมีเรื่องที่ค้างคาใจเยอะต้องยอมรับมาหลับอีกทีประมาณตีห้าแล้วก็ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ทำงานครับก็ ก็เป็นอีกหนึ่งความยากลำบากในการทำงานต้องยอมรับครับอืม
อันนี้มันจะมีการมันจะมีผลกับการที่เราว่าเหมือนมีการได้แบบวางตัวน้องที่จะไปประกวดอะไรอย่างนี้ไหม
เอ่อคงมีผลนะครับสำหรับการไปประกวดนะฮะเพราะเราก็คงไม่ไม่อยากให้ไป
อืม
นะฮะแล้วก็คณะกรรมการก็แบบไม่พิจารณาให้ไปก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนคนไปสำหรับคนที่ register ไว้แล้วนะครับลงทะเบียนเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าใครควรไป นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้น้องๆช่วยดูไว้ด้วยนะแบบอย่างที่ดีคือแบบอย่างอิงฟ้านะครับแบบอย่างชาลอตแบบอย่างบิวตี้มาลัยนะครับไฮดี้มีใครลืมมาลี
เออ
นะฮะ
ดามมาดามเรา
นะฮะส่วนแบบอย่างของสามคนสี่คนนั้นอย่าไปเรียนแบบ
อืม
นะครับไม่ดีอย่าทำอันนี้ผมพูดผมบางคนตรงมากนะเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนนะฮะต้องชัดเจนในสิ่งที่
พี่วัดคะแล้วจะมีบทลงโทษอะไรเกี่ยวกับ
ตอนตอนนี้บทลงโทษจริงจังคืบหน้ากว่านี้ยังไม่มี
ค่ะ
นอกจากว่าเราก็ได้อธิบายไปหมดแล้วว่าเหตุและผลมันเกิดจากอะไร ส่วนบทลงโทษถ้ามากกว่านี้ขึ้นอยู่กับ บริษัทมหาชนก็เป็นคณะกรรมการบริษัทนะครับแต่ว่าบทบัญญัติสูงสุดคือการพักงานการพักงานคือน้องที่ถูกพักจะไม่ได้ขึ้นอำลาตำแหน่งครับ
พี่ณวัฒน์น้องหลังจากนั้นน้องได้มีข้อความ message อะไรมา
เพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ผมนั่งอยู่ข้างบนมาพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสามตึ้งตึ้งตึ้งสี่คน มาพร้อมๆกันเขาทำงานเป็นทีมฮะ
ข้อความคล้ายๆกันไหมครับพี่วัดขา
คล้ายๆกันนะยังไม่ได้เปิดอ่าน
เหมือนก๊อปปี้วางอย่างนี้ป่ะคะ
ฮะ
เหมือนก๊อปปี้ระวางมา
ก๊อปปี้วางไหมครับ
ไม่ฮะก็คือทำนองเดียวกันแต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีคนหนึ่งสารภาพแล้วว่า ไม่ได้ทวิต ถึงบุพการีแล้ว ยอมรับว่าทวิตรับประทานบริษัท
เออ
โทรมาสารภาพเมื่อคืนนี้ตอนตีสองกับโกโก้
อืม
นะครับผมบอกแล้วไงว่าอันเนี้ยมิสแกรนด์และณวัฒน์
ค่ะ
อย่าเล่น
ค่ะแล้วอย่างเรื่องที่บอกว่านินทาโกโก้อะไรพี่พวก กับโกโก้ได้อะไรยังไงไหมครับพี่วัดคะ
โกโก้ไม่รู้หรอกครับโกโก้เขาเป็นคนแข็งแรงนินทาจริงครับแต่ไม่ได้ด่าทอล้อลานแบบสัตว์เสียเทเสียแต่นินทาเพียงแค่ว่าแล้วโกโก้จะมายุ่งอะไรด้วยโกโก้ไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยมาช่วยไม่เคยมาทำนู่นทำนี่แล้วจะไปโพสต์ทำไม แค่นี้เรียกว่านินทาไหมผมก็ไม่รู้ก็พูดพูดถึงพูดเกี่ยวข้องแล้วกันนะฮะ
นอกจากพนักงานแล้วหนักสุดนี่น่าจะเป็นอะไรคะพี่
ก็แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ มากกว่านี้ขี้เกียจทำฮะเพราะว่าให้สังคมเป็นผู้กระทำดีกว่าฮะ มาว่าคนดีสังคมก็ต้อนรับคนแปลกๆสังคมก็เดินหนีครับเป็นเรื่องปกติ ด้อมเดิมก็กระจายกันหมดแล้วเนี่ยฮะ นะบอกแล้วไงว่าแกรนสร้างได้ก็ต้องควบคุมได้ จริงๆเด็กถ้าจะดื้อผมไม่ว่านะครับ พอส่ง สัญญาเพิ่มเติมให้เซ็นรับผิดชอบ ควรต้องรีบเซ็น ใช่ไหมครับเพราะว่าสัญญามีแค่สี่หน้าอยากอ่านไหมเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวให้พี่เต้ยส่งให้ มันจะได้ชัดเจนลงแค่สี่ไม่ใช่สี่หน้าครับลงแค่สี่บรรทัด ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางบริษัทไม่อนุญาตให้ทวิตข้อความรีทวิตโพสต์ข้อความที่สอดเสียดเสียดสี หรือหมิ่นเหม่ในการทำให้บริษัทนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อทำให้คนเข้าใจผิด นะครับถ้าทำอีกในวันข้างหน้าจะพิจารณาโทษ ครั้งนี้ไม่ได้คิดอะไรก็ผ่านไป
จริงๆแล้วกับน้อง
แต่น้องไม่เซ็น แล้วไม่เซ็นแล้วพูดจาไม่เพราะ เออมาริมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเพิ่งเซ็นคนสุดท้ายเมื่อวานนะฮะ ใช้เวลากี่วันสามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง
สอง สาม
สองพอ
<laughs>
นะครับก็ ข้อความจะเหมือนกันคือไม่ไม่ก็คือไม่เป็นทีม พอเริ่มแผ่แตกก็เริ่มกระจาย นะฮะจะเหลือคนสุดท้ายก็ต้องยอมมอบตัว
พี่วัดคะขออนุญาตถามในส่วนของน้องๆสามสี่คนนี้ได้มีพฤติเราได้มองเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขามามานานแค่ไหนบ้างครับพี่วัดขา
พอสมควรครับ เอ อาร์ ทุกคนส่ายหน้าตลอดเวลา นะแล้วก็ชอบทวิตแปลกๆแล้วก็ชอบพูดจาไม่เพราะกับ เอ อาร์ ซึ่ง เอ อาร์ คือตัวแทนผมนะครับเขาไม่รู้หรือเปล่าหรือเขาลืมหรือเขาไม่ฉลาดพอที่จะคิด อย่างเช่นไม่เซ็นแล้วบอกว่าไม่เซ็นหรอก เซ็นทำไมไม่เห็นต้องเซ็นเลยแล้วเชิดเชิดใส่อย่างเงี้ยมันก็คือเชิดใส่ผมนะครับเพราะว่าในจดหมายคือลายเซ็นผม นะคิดให้รอบคอบด้วยนะครับ ช่างมันเถอะครับผมไม่ค่อยอยากจะพูดวันนี้ผมเจอน้องๆรู้ไหมผมเพิ่ง story ไปเห็นน้องๆเจ็ดสิบเจ็ดคนผมหายเครียด ผมผมลืมเรื่องไร้สาระของคนบางคนไปเลยอ่ะ อืม
งั้นแสดงว่าวันนี้ที่เห็นก็จะต้องแบบว่ามีวางไว้แล้ว
มีเข้าตาแล้ว
มีในใจไว้แล้ว
ไม่ก็เริ่มแบบเอ้ยทำไมแบบคนนี้สวยขึ้น พูดได้เลยนะ
ได้
อ้าวปลายฟ้าทำไมสวยขึ้น
ไปค่ะ
อ้าวสวยไหมล่ะ
อ่า
สวยเออแล้วบางคนแบบดูเป็น beauty queen ขึ้น
อ่าอย่างเช่น
เช่นเช่น
เช่น
ไม่พูด
แล้วบางคนดูเป็นสไตล์อย่างเช่น
บาง
อย่างเช่น
บางคน บางคนเป็น star อาจารย์ยอมรับ
อ่าใครอย่างเช่น
อย่างเช่นคะ
<laughs> มันมันหวาดเสียวไปนิดนึงต้องยอมรับว่ามีมีการแปลงร่างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมดี ช่างแต่งหน้าเก่ง นะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนคนปกติให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ได้วันนี้เยอะมาก แต่ แต่จากนี้เป็นต้นไปต้องทำด้วยตัวเองแล้ว นะครับก็หวังว่าความสวยและความสามารถจะเพิ่มขึ้นทุกวันอยากให้น้องทุกคนน่ารักนะครับ สังคมเราไม่มีอะไรหรอกครับมันอยู่กันแบบตรงไปตรงมาถ้าไม่พอใจอะไรบอกเลยถ้าทำอะไรไม่ได้รีบบอกถ้ารู้สึกอะไรพูดมาเรายินดีจะแก้ไข
พี่วัด
นะครับ
พี่วัดคะอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของพี่ๆปีที่แล้ว อย่างตัวน้องๆเองเราจะต้องมีการแบบเลือกดูแบบดูมากขึ้นไหมครับพี่วัดครับ
ก็ คืออยากจะตอบว่าดูมากขึ้นแล้วมันจะได้คำตอบหรือเปล่าผมตอบไม่ได้เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ก็ทุกคนก็จะตอบดี
อ่า
มีใครบอกได้ไหมว่าจะไม่ปฏิบัติตาม มีใครบอกได้ไหมว่าจะไม่นินทาบริษัทลับหลัง ไม่หรอกค่ะหนูเต็มที่หนูเต็มที่หนูเต็มที่ นะครับแต่มันก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือ อาจจะมีข้อเพิ่มเติมว่าต้องรักษาภาพลักษณ์องค์กรอย่างที่สุด และสามารถที่จะรับฟังการติและการเพิ่มข้อกำหนด เพราะว่านางงามที่ไม่ยอมเซ็นบอกว่า ข้อกำหนดเพิ่มเติมตามกฎหมายแล้วต้องได้รับความยินยอมทั้งสองฝ่าย ก็เป็นสไตล์หัวหมอนิดนึง ซึ่งผมก็เลยรู้สึกโอเคได้เลยครับน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ ก็ไม่มีปัญหาครับจริงๆไม่เซ็นก็ได้นะครับก็ดี แต่ว่าเซ็นตอนสายสายมากครับ
พี่วันแล้วมันมีเอ่อเอ่อทางทีมอะค่ะที่ดูแลน้องก็ได้มีการเหมือนว่าโพสต์ขอโทษพี่ณวัฒน์ไปแล้ว
นั่นขอโทษหรือแก้ตัวฮะ แก้ตัวเขาไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับ เขาคือคนที่อยู่กับเขา เอฟ ซี มีการนอนบนคอนโดเตียงเดียวกันได้เหรอครับ เอฟ ซี มานั่งนับเงินหลังออฟฟิศได้เหรอครับ เอฟ ซี มานั่งนับของนับกล่องนับเงินเกือบสองล้านวันคอนเสิร์ตแต่เพียงผู้เดียวในห้องส่วนตัวได้เหรอครับ ทำไมอ่ะ กินอะไรเข้าไปสมองถึงแปลกกันถึงขนาดนี้ แล้วผมมั่นใจว่าทั้งแก๊ง รวมคุณพงษ์ด้วยคิดดีแล้วถึงทวิตหาผมแบบนี้ ผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจ เพราะฉะนั้นเป็นเด็ก ถ้าผิดพลาดรีบขอโทษและยอมทำในสิ่งที่ ผู้ใหญ่ขอร้องในอนาคต จุดที่ผมโกรธมากและบริษัทโกรธคือการไม่ยอมเซ็นเอกสาร จุดนี้คือจุดที่พังมาก จะทวิตด่าอย่างมากก็เรียกมาด่าส่วนตัว ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะมาหาผมส่วนตัวเรื่องเกิดบนโซเชียล ต้องจบบนโซเชียล
ว่าอย่างนี้จะมีผลในเรื่องของกฎหมายอะไรด้วยไหมคะ
ไม่หรอกครับไม่อยากจะไปสนใจเรื่องกฎหมายเยอะกฎแห่งกรรมมันจะตามทันเร็วกว่ามั้งฮะเคสนี้ แล้วใครจะรับไปทำงานล่ะครับ
พี่วัดพี่พี่วัดเดี๋ยวนะพี่วัดคะในในส่วนของน้องๆสามสี่คนนี้จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมในการเก็บตัวของน้องการประกวดเลยไหมคะ
ค่ะพี่ณวัฒน์ฝาก
สำหรับผมผมไม่มีความคิดทุกอย่างผมยกให้กับลูกน้องผมเป็นคนตัดสินใจสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือโกโก้ยังคงเป็นผู้จัดการกองประกวด และบิวตี้เป็นรองผู้จัดการกองประกวดเพิ่งสถาปนาเดี๋ยวนี้
อย่างเป็นทางการเลย
อย่างเป็นทางการ
ยังเป็นทางการ
เป็นทางการ
เพราะว่า
จะจะไม่จะไม่ให้น้องต้องช้ำใจกับการออกงานกับคนเหล่านี้อีกแล้ว
ขนลุก
ตั้งตั้งแต่เมื่อสายๆแล้วผมบอกแล้วส่วนตัว
พี่ณวัฒน์มองเห็นความน่ารักอะไรของของบิวตี้บ้างคะ
ผมเป็นคนผมเป็นคนแฟร์ผมรู้ว่ามันไม่แฟร์ตั้งแต่ไหนแต่ไร
อ่า
แต่ผมก็พยายามจะฟัง แล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ขึ้นซีรีส์ก็ไม่ได้เล่นงานไหนก็ไม่ค่อยได้ไป ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ได้น้อยที่สุดแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆถ้าบิวตี้จะโพสต์ด่าบริษัทผมก็ยินดีนะเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่คนที่โพสต์เนี่ยได้เยอะสุดแล้ว
อืม
ในฐานะที่คุณเป็นแบบนี้ คุณจะไปเทียบอิงฟ้าชาลอตเป็นไปไม่ได้
อืม
อย่าอย่าเป็นคนคิดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนทำดีต้องกลับมาได้ดีครับ
บอสคะบิวตี้จะมีโอกาสได้ส่งออกไหมคะ
อย่างนี้เออมีโอกาสได้ส่งออกไหมคะ
บิวตี้มีโอกาสได้ส่งออกไหม
ก็ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะส่งแทนคนที่จะส่งอะครับ
โอโอกาสโอกาส
ไม่ ไม่แรง
โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วัดขา คนลุก
โอกาสตอนนี้นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
เหมือน
ไม่ได้แรง
เราให้กำลังใจน้องใช่ไหมครับ
ไม่ได้แรงเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปแล้วเกิดเขาพูดจาอะไรที่บริษัท เกิดต้อง damage หรือมีถูกคนตำหนิเราจะเชื่อใจเขาได้ยังไงในเมื่อเราให้เขาเซ็นตั้งหลายวันเขาไม่เซ็นน่ะ
ค่ะ
อย่าลืมว่าจุดบทสรุปมันไม่เรื่องเซ็นหรือไม่เซ็นบทสรุปคือ mentality ต่อมใต้สมองความคิดคิดอะไรกันอยู่ เออมันต้องคิดอย่างนี้ครับ
อ่ะขนาดนี้ถึงขั้น
อะไรนะฮะ
ให้อภัย
ขอยืมแม่แตงโมได้ไหมฮะให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะ
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วัดขา
สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ
โอ้ย ยังไม่ถึงยี่
ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับพี่วัด
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเธอ
ผมเป็นคนอย่างนี้ครับเวลาที่ผมไม่ชอบใครแล้ว เวลาที่ผมเสียใจแล้วผมรู้สึกผิดหวังอ่ะแล้วผมเสียความรู้สึกอ่ะผมกลับยากมาก นานๆผมจะเกิดทีนึงนะครับทำไมผมต้องสู้กับบริษัท ไม่ว่าจะบริษัทหวยบริษัทเพชร เพราะมันเป็นความจริงสุดท้ายเขาก็ต้องถูกจับ ผมสู้หัวชนฝาถ้ามันไม่จริงทำไมผมถึงต้องช่วยคนนู้นคนนี้ทำไมผมต้องช่วยอิงฟ้าคดีพันกว่าล้าน ผมทำทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังทำไมผมช่วยชมพู แต่ถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังความผิดหวังอ่ะมันทำให้ผมอ่ะ ไม่ได้ถอยนะครับหาย มันจะหายฟึบไปเลยเหมือนกดแล้วลงหลุมไปเลยซึ่งผมคิดว่าสักวันหนึ่งความรู้สึกดีๆผมจะกลับมาบ้างครับแต่วันนี้บอกตรงๆพูดได้ไม่อายใครไม่มีความรู้สึกอะไรเหลือครับ
อุ้ย
อ่าพี่วัดครับสุดท้าย
สุดท้ายปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีๆค่ะพี่วัดฝากน้องๆเลยค่ะฝาก
ให้ฝากน้องๆมิสแกรนด์
อ่ะ
เวที
ฝากเวที เพราะว่าไฟลุก
เอานี้ดีกว่าปี สองพันยี่สิบสาม คือความหวังใหม่
อ่า
นะฮะส่วนความหวังเก่าเราก็มีหลายคนอยู่แล้ว มาสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเรายังมีแสงเรายังมีอีเวนต์เรายังมีสปอนเซอร์เรายังมีพรีเซนเตอร์เรายังมีงานใหญ่ๆและวันที่หกที่จะถึงนี้ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออ
คนลุกเลยค่ะบ้าจ่างคนลุกบ้าจ่างคนลุกอีกแล้ว
บ้าจากขนลุกไม่หยุดเลยค่ะ
นี่
บ้าจากขนลุกอีกแล้ว
พูดเองยังขนลุกเลยให้ตายอ่ะ
พี่ณวัฒน์แง้มนิดแง้มนิดนึงได้ไหมคะ
แง้มได้ไหมคะแง้มแง้ม
เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่แกรนทำแทนไม่ได้นะ
เลิศ
ไม่ ผมพูดคำไหนคือคำนั้นวันที่หกนี้ เราจะมีเปิด เราจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เล่น
เปิดอะไรเปิดอะไรคะ
พูดเลยครับ เปิดขนาดนี้แล้วบอส
เอาเป็นว่าคุณดูแล้วคุณต้องยิ้มกลับบ้านแล้วคุณต้องชอบและ มันจะไม่ปรากฏที่อื่นเพราะถ้าไม่ใช่แกรนทำแทนไม่ได้เด็ดขาด
เพราะแกรนคือ
The one and only ครับ
อ่า
เอาเป็นครับ